เป็นขึ้นจากความตายร่างกายพระองค์ไม่เน่าเปื่อย แล้วนี่เป็นคำพยากรณ์ล่วงหน้านับเกือบพันปี ข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ พระองค์ได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทราบทางแห่งชีวิตแล้ว พระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมหน้าพระพักตร์ของพระองค์ กล่าวง่ายๆในข้อ ยี่สิบแปด นี่คือการอ้างสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด นี้เอง ดังนั้นสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ที่เราได้อ่านไป คือคำที่พยากรณ์ถึงองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูสิ้นพระชนม์ ถูกฝังไว้ในฝ่ายวิญญาณพระองค์เสด็จลงไปยังแดนคนตาย ผมมีคำถามคนที่แบกบาปของคนทั้งโลกพอตายแล้วขึ้นหรือลงครับ ฮะ ตอบเองนะ แล้วพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้ขึ้นไปบนสวรรค์ พระองค์ลงไปที่แดนคนตาย เอเมน พระองค์ลงไปในฐานะผู้ที่แบกบาปผิดของคนที่ชั่วร้ายที่สุดทั้งโลกเอาไว้ แต่พระองค์ร่างกายพระองค์จะไม่เน่าเปื่อย เพราะมีคำสัญญา และในข้อนี้แหละ พระเจ้าจะบอกทางแห่งชีวิต พระองค์จะชุบชีวิตพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย แล้วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตรงหน้าพระองค์จะมีความชื่นบานอยู่เป็นนิจ พระเยซูเป็นขึ้น ลองคิดดูนะครับ ถ้าความบาปของคนที่เลวร้ายที่สุด อยู่ในพระองค์ พระองค์ยังเป็นขึ้นอย่างผู้ชอบธรรมได้ พวกเราทั้งหลายที่วางใจในพระองค์ คุณไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้คุณเชื่อแล้ว คุณเป็นขึ้นร่วมกับพระองค์แล้ว พระเจ้ารักคุณเหมือนอย่างที่รักพระองค์ เอเมน หากผู้ที่มีบาปที่ที่หนักที่สุดลงไปข้างล่าง แล้วกลับเป็นขึ้นมาได้ แล้วอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าในสวรรค์ วันนี้หากมีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณต้องไปอยู่กับพระเจ้า คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไปอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เช่นเดียวกัน เอเมน ในข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กษัตริย์ดาวิดก็ทรงล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อนจึงทรงกล่าวถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่าพระเจ้ามิได้ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตายทั้งพระมังสะของพระองค์ก็ไม่เปื่อยเน่าไป ข้อ สามสิบสอง พระเยซูนี้พระเจ้าได้ทรงบันดาลให้คืนพระชนแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพยานในข้อนี้ ดังนั้นในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด จริงๆแล้วเป็นคำที่พระเยซูกล่าวให้กับพระองค์เอง หลายร้อยปีก่อนพระเยซูมานี่คือข้อพระคัมภีร์ที่มีอยู่แล้ว และเมื่อพระเยซูเสด็จมามีข้อพระคัมภีร์นับร้อยร้อยข้อที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาบังเกิดของพระองค์ ที่บังเกิดของพระองค์ พระราชกิจของพระองค์การตายและการเป็นขึ้นจากความตายของพระองค์ แล้วข้อพระคัมภีร์เหล่านี้สำเร็จลงในชีวิตของพระองค์ เราจะสังเกตเห็นได้หลายครั้งพระเยซูจะบอกจะอธิบายถ้อยคำหรือคำพยากรณ์ที่มีอยู่ในพันธสัญญาเดิม และสิ่งเหล่านั้นเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของพระองค์เอาไว้ พี่น้องครับ พระเยซูเห็นข้อนี้ก่อนที่จะไปที่ไม้กางเขน แล้วพระองค์รู้ว่านี่คือเส้นทางที่พระองค์ต้องไป แล้วพระองค์รู้ว่าเมื่อไปแล้วพระเจ้าจะทำตามที่สัญญาไว้ จะสำแดงเส้นทางแห่งชีวิตหลังจากที่พระองค์ลงไปแล้ว แล้วพระองค์ทำตามนั้นจริง ผมมีคำถาม พระคัมภีร์ก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณด้วยเหมือนกัน พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงสภาพของคนที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว มีสิ่งใดที่พระเจ้าประทานให้กับเขา ผมมีคำถามว่าถ้อยคำเหล่านั้น พอจะเป็นคำพยากรณ์ให้กับชีวิตของคุณได้ไหม ถ้อยคำเหล่านั้นจะเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของคุณได้ไหม ถ้อยคำที่เขียนถึงพระเยซูเป็นประสบการณ์ในชีวิตของพระเยซูได้ไม่ใช่โดยอัตโนมัติ พระเยซูต้องตัดสินใจเลือกที่จะดำเนินตามคำพยากรณ์นั้น ตามพระวจนะของพระเจ้า ด้วยความเชื่อ แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พระองค์ถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความตาย ในวันนี้คุณอาจจะประสบกับความตายรอบด้าน คุณวางใจไหมถ้าเกิดคุณทำตามวิถีแห่งชีวิตของพระเจ้า คุณจะมีประสบการณ์กับสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ พี่น้องครับ พระเจ้าได้สำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่พระเยซูแล้วตอนที่ชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย และต่อพระพักตร์ของพระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ วันนี้พวกเราที่เชื่อในพระองค์เราได้เป็นขึ้นจากความตายในฝ่ายวิญญาณแล้ว ผมก็เลยมีคำถามว่าต่อพระพักตร์ของพระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้นไหมในชีวิตของคุณ ในพระหัตถ์ขวาพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจในชีวิตคุณไหม ผมอยากจะให้คุณสังเกตคำว่าวิถีแห่งชีวิตก่อน นี่คือสิ่งที่อยากจะพูด วิถีคืออะไรครับ วิถีก็คือเส้นทางนั่นเอง บางครั้งพระคัมภีร์ใช้คำว่ามันคา เส้นทาง วิถี ชีวิตของแต่ละคนก็ต้องมีเส้นทาง นี่เป็นภาพประกอบนะครับ อย่างวันนี้คุณจะมาที่คริสตจักร คุณก็ต้องเดินทาง มันมีทางให้คุณเดินมา บางคนอาจจะนั่งรถมา แต่คุณก็ต้องเดินเข้ามาในนี้ เอเมน มีทางมากมายที่วันอาทิตย์เช้าคุณจะเลือกไปได้ แต่คุณเลือกวิถีแห่งชีวิต คุณเลือกที่จะมาที่คริสตจักร เพื่อที่จะมาฟังชีวิตรับชีวิตจากพระองค์ และในวิถีแห่งชีวิตนี้เองเป็นวิถีที่พระเจ้าสำแดง ไม่ใช่สิ่งที่คุณแสวงหา ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดคิดค้นขึ้นมาเองได้ ต้องเป็นการสำแดงของพระเจ้านะครับ ในสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า พระบัญชาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคง และความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ ทางของพระเจ้าเป็นอะไรนะครับ ทางของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและเป็นความสัตย์จริง เป็นความจริง แก่บรรดาบรรดาหมายถึงทุกคน รวมถึงคุณด้วย ผมมีคำถามว่าวันนี้คุณเดินในทางของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า คุณเดินในทางแห่งชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าเช่นนั้นคุณเตรียมที่จะพบกับประสบการณ์กับความรักมั่นคง ความเมตตาของพระเจ้า และเตรียมที่จะพบกับความสัตย์จริงของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงสัตย์จริงทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ล้วนเป็นความจริง เมื่อคุณเชื่อความจริงนั้น คุณจะมีประสบการณ์กับความรักมั่นคงของพระเจ้า ถามตัวเองนะครับในชีวิตด้านการงาน คุณมีประสบการณ์กับความรักมั่นคงแล้วหรือยัง ชีวิตสมรส ชีวิตครอบครัว การเงิน สุขภาพ อะไรก็ตามที่แวดล้อมคุณอยู่ คุณสัมผัสกับความรักมั่นคงของพระเจ้าแล้วหรือยัง หากไม่ เป็นไปได้ว่าคุณกำลังเดินอยู่ในวิถีแห่ง แห่งความตาย คุณอาจจะดำเนินอยู่ในทางอื่น เอเมน มันมีทางมากมายอยู่ในโลกนี้ มันมีทางของมาร มันมีทางของคุณเอง แล้วก็ทางของพระเจ้า ทางที่ดีที่สุดคือทางของพระเจ้า ทางของพระเจ้าอยู่ที่ไหน คุณไม่ต้องไปขึ้นไปบนท้องฟ้าไปหาดู ทางของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละ พระเจ้าได้เปิดเผยไว้แล้ว ไม่ว่าคุณจะขึ้นเหนือลงใต้ตะวันออกหรือตะวันตก เพียงแต่คุณเลือกที่จะเดินในทางของพระเจ้า ตัดสินใจที่จะคิดอย่างไม่เหมือนคนอื่น คิดอย่างที่พระเจ้าคิด พูดอย่างที่พระเจ้าพูด กระทำอย่างที่พระเจ้ากระทำ นั่นแหละคือทางของพระเจ้า ไม่ว่าคุณจะไปทิศไหนก็ตาม เอเมน เอาละครับ คุณสามารถที่จะอยู่ในวิถีแห่งชีวิตได้สองทางหลักๆ ทางที่หนึ่ง คือคุณรักพระวจนะของพระเจ้า รักพระวจนะของพระเจ้าและประพฤติตาม นั่นจะทำให้คุณเข้าไปอยู่ในวิถีแห่งชีวิต สุภาษิตบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวเอาไว้ว่า เขาผู้สนใจคำสั่งสอนก็อยู่ในวิถีแห่งชีวิต แต่ผู้ที่ปฏิเสธคำเตือนสติก็หลงเจินไป อยากให้คุณสังเกตนะครับ มีอยู่สองคำก็คือคำว่าคำสั่งสอนและคำเตือนสติ สองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับวิถีแห่งชีวิต เพราะเขาผู้สนใจคำสั่งสอนก็อยู่ในวิถีแห่งชีวิต คุณอยากอยู่ในวิถีแห่งชีวิตไหมครับ คุณต้องสนใจในคำสั่งสอนและคำเตือน